ฝากกดติดตามช่องตัวกะเปี๊ยก TV ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อน้องสิทธิ์ค่ะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อน้องแก้มค่ะ วันนี้เรามาสวนดอกไม้ค่ะนี่มีสีเหลืองซ่อนอยู่ตรงนี้ด้วยค่ะ
สวนดอก
แต่ว่าเราต้องไปดูตรงนู้นค่ะ สีสดใสมากเลยค่ะ
ต้องไปดูสีแดงเหมือนผม
เปลี่ยนสีแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นสีม่วงค่ะคราวที่แล้วเป็น สีขาวนะคะ ตอนนี้ มันก็มีสีม่วงผสมขาวอ่อนๆด้วยนะ สวยมากเลยค่ะส่วน อันนี้จะเป็นสีม่วงล้วนค่ะ แบบนี้สีม่วงล้วนเราก็จะไปดูตรงนู้นกันนะคะ แต่อันนี้มันจะไม่เป็นป้อมๆใหญ่ ๆนะคะ เหมือนแบบ ใหญ่แบบเนี้ยค่ะ มันจะไม่ใหญ่เท่านี้มันจะบานๆออกมาแบบเนี้ยค่ะ
เราก็ไปดูสีเหลืองเสียงแซ่กันเลยนะ
อันนี้เหมือนพระจันทร์เลยนะคะ ถ้าซ่อนอยู่บนนี้ก็คงสวยนะคะเนี่ย
นี่
โอ้โห สวยเลยค่ะ
อย่างผมอ่ะต้องอยู่บนดอกไม้
เนี่ยอันนี้เหมือน อันนั้นมากเลยค่ะ ดูสิคะเนี่ย ข้างในเป็นสีแดงข้างนอกเป็นสีเหลือง
ถือผมให้
เหมือนพระจันทร์นะคะเนี่ย
เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะเดี๋ยวเราจะแวะไปสีม่วงนะคะ1 2 3แวะมาอยู่สีม่วงแล้วนะคะ
แวะมาแล้วค่ะ สวยมากเลยนะคะ ถ้าถ่ายรูปเป็นแบบนี้สวยมากเลยค่ะ
อันนี้จะสีไม่เหมือนกันนะคะอันนี้สีม่วงเข้มกับอันนี้สี
โอ้โห เสื้อเหมือนกันเชียวเลย
นี่ค่ะ
เสร็จแล้วเราจะแวะไปสีแดงนะคะ
เราจะแวะไปกันเลยนะคะ นี่ก็กลับมาสีแดงแล้วนะคะเราแวะมานะคะแต่
สวยมากเลยนะคะจะบอก
ดอกมันคนละแบบนะคะอันนี้จะเหมือนถ้วยอยู่นิดนึงนะคะ
จะใช่ค่ะ อันนั้นอ่ะมันจะแบบเป็นป้อมๆใหญ่ ๆ แบบนี้ค่ะ แต่ตรงนี้มันจะแบบ ใบไม่ค่อยเยอะ แล้วก็บางๆเล็กๆนะคะ เป็นรูปถ้วยอะค่ะ ใครอยากมาอุดรก็มาถ่าย
มาอุดรก็มา ที่นี่ได้นะคะที่สวนดอกไม้
สวยมากเลยนะคะ ถ้าผู้ใหญ่หรือเด็กมาถ่ายรูปร่วมกันน่าจะดีนะคะ แล้วก็มีบรรยากาศให้ไปเดินเล่นตรงแถวๆนู้นด้วยค่ะเพราะว่ามันจะเป็นสะพาน
ใช่ค่ะผู้ใหญ่ราคา40
ค่าเข้า
บาทส่วนเด็กฟรีค่ะ
มาแล้วค่ะ
แต่ตรงนี้กีบแต่ละกีบมันเล็กมากเลยนะคะ
คือแบบมันบางๆด้วยค่ะ ผึ้ง
เต็มเลย ไม่เอาอาเกียพึ่งเต็มอ่ะ ก็เลยไม่อยากไป มันมีผึ้งเต็มเลยอ่ะ ไม่กล้าไปอะค่ะ
ตรงนี้ยังกล้าค่ะอุ้ยแต่ว่ามีผึ้งด้วย
เฮ้ยผึ้ง ตัวมัน
โอเค อันนี้เราดูแค่นิดเดียวถ้างั้น
ใช่ค่ะ ก็เหนื่อยเต็มที่แล้วนะคะ เราก็จะ
ต้องลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวจะมีอีกคลิปหนึ่งที่แบบเป็น แบบไปร้านกาแฟมีห่านแล้วก็มีปลานะคะ วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ